ท่านโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะนำเรื่องราวของนรกขุมที่แปดมาเล่าสู่กันฟังแต่ความจริงเรื่องที่เล่าสู่กันฟังนี้ไม่ใช่ความรู้ของผมผมก็งัดอัมบาลีเรื่องนรกที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้มาอ่านให้ท่านฟัง <c oughs> สำหรับบารีเรื่องนรกขุมที่แปดขอพูดเป็นภาษาไทยเลยไม่นำบาลีมาพูดมันจะยุง่งท่านให้นามว่าอเวจีมหานรกอเวจีมหานรกนี่เป็นนรกที่น่าพิสมัยมากรวมความว่านรกแต่ละขุมมีคนก็ถามกันอยู่เสมอ ว่านรกจะบรรจุคนได้ทั่วโลกหรือ,อยังไงแต่ผมก็ขอตอบว่านรกพิ่งขุมเดียวคนในโลกทั้งหมดเพิ่มอีกสักพันเท่าแสนเท่าก็ยังไม่เต็มนรกเพราะว่านรกกับสวรรค์มีสภาพพิเศษเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง <c oughs> คือว่าจะมีอะไรพอดีพอดีอยู่เสมอ กับคนที่ไปในแดนนั้นไม่เหมือนในเมืองมนุษย์ในเมืองมนุษย์เรามันจะมีแคบมีครับเรียกว่ามีไม่พอสำหรับเมืองสวรรค์ก็ดีเมืองนรกก็ดีมีคําว่าพออยู่เสมอฉะนั้นท่านนั้นหลายที่มีความต้องการไปในรกก็ไม่ต้องมีความห่วงใยว่าดินแดนในเมืองนรกนั้นจะเต็มเกินไปท่านจะอยู่ไม่ได้ เพราะว่าทานนรกยินดีต้อนรับท่านเสมอนี่ความจริงเขาไม่ได้จ้างผมมาโฆษณาหรอกนะแต่ว่าผมเต็มใจโฆษณาให้แกเมืองนรกเพราะว่าเห็นว่าคนส่วนมากเขาพอใจจะไปกันก็เกรงว่าจะหนักใจว่าเมืองนรกมันจะเต็มเสือก่อนเรื่องนี้ไม่ต้องวิตกกังวลเขา,าจัดสรรไม่พอเพียงแกคนทั้งหลายที่จะไปในเมืองน,นั้น มาคุยกันคณะนรกคุมใหญ่คือเวจีมหานรกท่านบอกว่าบรรดาสัตว์ที่ไปอยู่ในนรกคุมนี้ได้รับความทุกข์โทษอย่างแสนสาหัสเพราะว่าในระหว่างแห่งเปลวไฟและความทุกข์ไม่มีความว่างเว้นเลยแม้แต่นิดเดียว ในในรกนี้ไม่มีการหยุดพักแม้แต่สักระยะหนึ่งเถ้ยเอ้ยมก็ทุกขุมนั่นแหละเออบาลีท่านว่าอย่างนั้นแต่ความจริงผมว่านรกทุกขุมไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลาพักเขาขยันในนี่นี่ญบบาตบ้านว่ายหมอนี่เรียกชื่อลิ้นมันแข็ง แกขยันทำงานอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงว่าแกเหน็ตจะเหนื่อยสัตว์นรกได้รับความทุกข์ทรมานอยู่อย่างหนักเสมอต,ตลอดเวลา <c oughs> ไม่ใช่บางครั้งบางคราวแม้ท่านพันนาทะแย่เลยเหมือนกับคนอื่นเพราะว่านรกกุมนี้ชื่อว่าอเวจีมาหานรกเป็นนรกที่ปราทิจากก่า อาจาจอะไรเป็นนรกที่ปราศจากคลื่นคือความเบาบางแห่งความทุกข์แม่ท่านพนาถ้านไม่ก็ดีนะไอตาผมมันไม่เคยดีอ่านหนังสือไม่เคยออกเ <c oughs> <c oughs> นี่ยว่าของท่านไปก่อนวันนี้ยังไงยังไงก็เห็นยังมีทางคุยนอกเรื่องกันได้บ้าง เมื่อกล่าวถึงชีวิตแห่งความเป็นอยู่เหล่าสัตว์ในเวจีมหานรกท่านว่าอย่างนั้นท่านบอกว่ามีความเป็นอยู่อย่างทรม,มานได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสที่สุดเพราะว่าเวจีมหานรกเป็นนรกขุมใหญ่ที่สุดกว้างกว่าบรรดานรกทั้งหมด ผมบอกแล้วบอกว่านรกคุมนี้เขาชอบเก็บพระเก็บเนนเอ้พระเนนไม่ต้องห่วงถ้าอยากจะไปนรกคุมนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไปไม่ได้เขาเตรียมไว้แล้วท่านบอกว่าน่ากลัวน่าสยดสยองและเป็นที่ราวก็ว่าเมืองใหญ่ล้อมรอบไปด้วยกำแพงเหล็กอันรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ไปด้วยแสงไฟ ไฟไม่ใช่มีแต่แสงอย่างเดียวมีความร้อนจัดภายในก็มีเปลวไฟร้อนระอุท่านบอกว่าเปลวไฟนี่ความจริงไม่ใช่เปลวมันเป็นกระแสฟไฟที่ร้อนระอุพระนรกคุมนี้ไม่มีเปลวนะไฟมันละเอียดจริงๆไม่สัตว์นรกชนแดงนิดทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ว่างเว้น นี่ว่าตามํานวนของท่านนะมันครุกคลาครุกคลากกันหน่อย <c oughs> แลวสัตว์ที่ไปเกิดในนรกมหานรกอเวจีนี้ก็มีประมาณมากกว่านรกคุมอื่นๆแออัดยัดเยียดเบียดเสียดกันไมมผมไม่เห็นแออัดเลยอยู่ก็อย่างสบ,บายบอกแออัดยัดเยียดที่ไหมความว่าเป็นสัตว์เป็นแดนที่มีสัตว์นรกมากที่สุดก็แล้วกัน อันนี้เห็นจะเป็นอัตกาถาจารย์สอดใส่คำเข้ามาบอกว่าแออัดยัดเหยียดไม่มีผมเห็นแล้วไม่มีอยู่กันอย่างสบายและการสวยทุกขเวททุกขรทโทษทเวท,ทนาในกลุ่มนี้ก็มีอาการแตกต่างกันไปหลายทิยาบทนี่จริงเพราะนี้ท่านพูดกองท่านถูกเอผมจะมากไปละมั้ง ความจริงนี่เป็นพระพุทธพจน์ทบทพระบาลีแต่ก็มีอัตถกถาเติมเข้ามาบ้างจะไปบอกว่านี่จะลืมว่าพระพุทธเจ้าท่านพูดท่านถูกเสมอท่านบอกว่าหลายดิยาบทคือหลายท่าหลายทางเช่นคนเคยยืนทําบาปอกุศลไว้ก็ต้องทุกข์ทรมานอยู่ในดิยาบทยืนเคยเดินทําบาปไว้ก็ต้องเดินทนทุกข์อยู่ เ hey, ไม่จริงจริงหรือไม่จริงพมไปไม่ถ้วเคยนั่งเคยนอนทำบาปไว้ก็จะมานั่งมันนอนสวยทุกขเวทนาในมหานรกนี้นี่หมายความว่าคนเคยเดินทำบาปก็อยู่ในท่าเดินรวมความว่าเคยทำบาปกรรมเอาไว้อย่างไรก็ต้องเสวยทุกขเวทนาในยาบทนั่นในมหานรกนี้ เดี๋ยวเพ่นจะคุยให้ฟังด้วยลักษณะเช่นนี้จนกว่าจะหมดอายุไขสำหรับอายุไขของนรกขุมนี้ก็มีเวลาหนึ่งกับสมบายเป็นนนทว่านารกขุมใหญ่แปขุมหมดกันแปขุมเพียงเท่านี้แล้วก็อย่านึกว่าหมดแต่เพียงเท่านี้นะย,ยังมีหลายร้อยขุมที่กำลังจะรับรองท่านอยู่ข้างหน้า เป็นอันว่าเวจีมหานรกนี้ผมเคยแปลภาษาบาลีเคยแปลบาลีมาท่านบอกว่าเป็นอาจรังผมก็มานั่งคิดว่าเวจีมหานรกเป็นนรกที่ประกอบไปทุกเวทนาอย่างหนักทําไมท่านยิงใช้ศัพท์าอาจรังคําว่าจรังนี่คือไม่หวัน่นไม่ไหวไม่ดิน้นไม่รน อยู่กันแบบสงบคราวนี้ก็ไปดูบาลีต่อไปบาลีต่อไปท่านก็เลยบอกว่าอไอ้ที่เราเป็นอาจารังนะั่นแหละความจริงไม่ใช่่าอยู่กันแบบสบายแต่ว่าถูกหอกตรึงไว้หมดขยับขยื่นไม่ได้คราวนี้อาจารังแนะ่ไม่ดิน้นไม่รนไม่วันไม่ไหว <c oughs> ดูตัวอย่างท่านโกการิกะรู้จักกันไหมล่ะพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยรู้จักท่านโกการิกะไหมและก็หลวงพี่ผู้พิองค์คือหลวงพี่เทวทัตหลวงพี่โกการิกะกับหลวงพี่คือพระเทวทัตนี่ท่านอยู่กันคนละคน,ละ,คนละอิทธิยาบทเราพูดง่ายดีกว่าพูภาษาไทยอยู่กันคนละท่า อิริยาบถเป็นภาษาบาลีมีท่าไม่เหมือนกันเพราะว่าพระเทวทัตยอยู่ในท่ายืนแต่ท่านราโกกาดิกะอยู่ในท่านั่งแต่ไม่ใช่นั่งปกติท่านลองทําท่าตามผมพูดดูก็ได้ลุกขึ้นมานั่งเหยียดขาไปหน่อยหนึ่งชันเข่าขึ้นแล้วก็สองมือรัดปลายเข่า ในท่านี้นะท่าของท่านเโกากาดิก <c> ะ <oughs> และไปดูแล้วมันมีกำแพงเหล็กอยู่สี่ด้านคือว่าตามที่อยู่ท่านบอกว่าเบียดเสียดยัดเยีดกันนั่นก็หมายความว่าคนในนรกขุมนี้เนะี่ยมันมากเหลือเกินได้การที่จะไปนั่งเบียดกันในนรกที่มันไม่มีผมไม่ได้เห็นนี่ ที่ตาลุงแกชี้ให้ดูก็มันไม่เห็นเบียดกันเลยแต่ว่าท่านใช้ศัพ์ไอส้สำนวนศัพท์เนี่ยทนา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 นเข้าแล้วมันจะมีการดัดแปลงแก้ไขเฉ <c oughs> นั้นท่านยังไม่ยอมให้เลิกพระมบาลีบาลีนี่ต้องส่งไว้แต่คืนใช้เป็นภาษาไทยกันทั้งหมดไม่มีภาษาวาลีควบคุมไม่ช้าก็พัง <c oughs> นี่เพียงท่านแปลในบาลีออกมาก็ยังสอดแทรกถ้อยคําเบียดเสียดยัดเยียดขเข้าไปนี่นมันผิดไม่ถูกทําไมถึงว่าไม่ถูกอันนี้ผมขอกล่าวให้ท่านฟังขอบอกท่านเพราะว่าผมเคยตายผมไม่ได้ใช้ชานสมาบัติ ผมไม่รู้ตอนนั้นเป็นเด็กฌานสมาบัติเป็นยังไงผมไม่รู้ผมรู้แต่ว่าผมเคยตายตายแล้วก็ไปใกล้แดนนรกในขณะที่ไปถึงในคราวนั้นก็ปรากฏว่าท่านลงพู้ผู้มีจิตอารีถามว่าต้องการจะดูอะไรนี่ผมเป็นเด็กๆนี่ผมก็ไม่รู้ มารรกะบันมีกี่ร้อยกี่พันขุมมีกี่ขุมกัก็ไม่รู้ที่รู้กันได้เป็นจำเจกันอยู่เสมอก็คือเวจีมหานรกรและท่านผู้ใหญ่ท่านขู่ไว้เสมอว่าถ้าทําไม่ดีแล้วก็จะต้องตกนรกอย่างเทนเทวทัตถ้าว่าอย่างนั้นผมก็เลยถามว่าเถนเทวทัตท่านอยู่ที่ไหน ได้ก็บอกว่าอยู่ในเ,เวจีมหานรกถามท่านผู้ใหญ่ว่าเ,เวจีมหานรกเป็นยังไงท่านบอกว่าเต็มไปด้วยความลําบากมากมีไฟเผามีหอกตรึงเมื่อถามทได้ทีว่าท่านท่านเห็นไหมนี่ท่านผู้ใหญ่ที่เป็นพระวาดนะคุณแม่ผมและคุณยายผมท่านบอกว่าท่านไม่เห็นหลวงพ่อปานเลห้ฟังเออเอาขอ้อที ก็หมดเรื่องกันมันก็ต้องจบลงตรงนี้อ่ะเพราะว่าท่านไม่ได้เห็นหลวงพ่อปานท่านเล่าให้ฟังก็ต้องเชื่อท่านมาตอนระยะหลังตอนที่ไปพบกับท่านหลงตามนัดหมายท่านลงถามว่าต้องการดูอะไรผมก็ขอเปอ็นดับแรกว่าต้องการดูเอเวจีมหานรก ท่านลุงร้องอือนั่นถามว่าทําไมจึงอยากดูขุมนี้ก็เลยบอกท่านว่าได้ยินท่านแม่กับท่านยายบอกไว้เสมอว่าถ้าทําไม่ดีมีความอากตัญญูไม่รู้คนๆอย่างเทนเทวทัตแล้วก็จะต้องตกอเวจีมหานรกท่านลุงบอกว่าใช่ ถูกแล้วแต่ว่าเวจีมหานรกนี่ไม่ใช่จะมาตกแต่เฉพาะคนอ,อักตันยูไม่รู้คนคนเท่านั้นถึงแม้ว่าบาปกรรมอย่างอื่นเช่นปาณาติบาตฆ่าสัตว์ชีวิตก็ดีมีการลักการขมโมยคดโกองอยื้อย่งก็ดีหรือว,ว่าทำการเมสเมชาจายก็ดี ปากร้ายใจเสียคือพูดปดมดเท็จก็ดีหรือว่าทำจิตเกลือกลัวไปด้วยความเสียสติคือการดื่มน้ำเมาก็ดีแต่หมดอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่แค่นี้เรือขฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระรหารทำร้ายพระพุทธเจ้าถึงข้อบริโิต ทำสังฆเพศทำสงให้แตกกันขโมยของสงฆ์ขโมยของส่วนสธนาธารณประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นท่านบอกว่าลงอเวจีมหานรกเหมือนกันสำหรับการฆ่าสัตว์ชีวิตถ้าทำไปอาจินตกรรมก็ลงนนรกขุมนี้รักขโมยยื้อแย่งคดยโกงไปอาจินตกรรมก็ลงอเวจีมหานรกเหมือนกัน ทำกรรมเมสมิชาจาร์เป็นปกติแปจินตกรรมก็ลงเหมือนกันปากร้ายใจเสียก็ลงอเวจีแปจินตกรรมมาไม่ใช่จินตกรรมเฉยๆนะถ้าไปด่าพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเข้าแล้วก็ไม่ต้องไปรจินตกรรมหลอกเอาแค่ด่าคราวเดียวก็ลงอเวจีมหานรกแม่ท่านพูดแล้วก็อ่อนใจ หรือว่าดิ่มสุราเมรไรเป็นปกติขาดสติสมชัญญะก็ลงอเวจีมหานรกฟังท่านลงอธิบายให้ฟังใจหายวาบให้ใจหายข้ออื่นนะไม่เท่าไรไมาใจหายตอนนี้ถ้าตอนโตๆแล้วมันนึกใจไม่สบายโทษปานาติบาดแผลจินตกรรมของผมไม่มี อันนี้อธินาทานในชีวิตนี่ไม่เคยรักไม่เคยเคยขโมยไครว่านาทีบาตทำบ้างเล็กน้อยฆ่าสัตว์ไม่ถึงสิบตัวแต่ฆ่าคนเกินกว่าสามสิบอย่างไม่เป็จรินกรรมและการพูดโกโหกโมดเทสอีนี่ไม่ค่อยดีนะครับถ้าดื่มสุราไม่ไรไม่เป็นไรไม่มีแน่แต่ว่าสองข้อนะั้นไม่ค่อยดีนะสิ ข้อไหนล่ะกาเมสุมีชาจารกับโกหกเรื่องโกหกนะี่แต่คนเจ้าชู้มันไม่โกหกไม่เมียไม่โกหกเรา,เาสาวเขาไม่เชื่อก็เลยหัดโกหกาสาวเขาเชื่อไอ้สองข้อนี่แม่มันมีโทษมากจริงๆแล้วโกหกท่านผู้ใหญ่ไม่ได้โกหกโกหกผู้หญิงสมัยก่อนนะสมัยนี้เลิกแล้ว แก่แล้วก็ออกไปก็ไม่มีประโยชน์เป็นนวัตนากลัวไอ้โทษการมนี่มันจะลากลงอเวจีมหานรกนี่ผมนึกเฉยๆนะผมยังมาด้ไปแน่นรดนรกคุมนี้ก็ยังไม่เคยไปผมบอกแล้วนี่คุมที่เจ็ดกับคุมที่แปดเนี่ยผมไม่เคยไปกับเขาลงไปถามท่านลงว่าคุมไหนเคยมามั่งท่านไล่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าห หกขุมนี่เป็นผู้ชำนาญการข,ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอแล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารยมมรกเยนรกอีกสิบขุมนรกบริวารอีกสี่ขุมการเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสติฉันผมชำนาญทุกอย่างนี่พ่งคุยอวดท่านเสก็ยังได้ว่าพวกท่านนั้งหลายที่ชำนาญแค่ผมหรือเปล่ายังไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าใครจะเก่งกว่าผมแต่ผมนึกว่าผมเก่งในท่าทางลงนรกในผมลงมาบานจะท่านลุงชี้จังหวะได้เห็นภาพแต่ละคราวที่ลงนรกเพราะสายกรรมอะไรเป็นเหตุมาดูดูแล้วก็ท่านลุงพูดกับพระบาลีที่องค์สมเด็จพระโรามันโลกไกลเชสส่งตัดไว้มันเหมือนกันแม่นึกสบายใจ ในฐานะที่เราเป็นผู้จำนาญในการลงนรกไปการเกิดเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสัติระชานเราเป็นผู้จำนานการเราก็เบ่งได้แต่เสียนไดไม่มีเงินเดือนนี่ในเมื่อต้องการจะดูนรกท่านลงท่านก็บอกกับตรงนี้ยังไงชี้ปับ๊บนรกกระเีอยู่ใกล้นิดเดียว แต่เป็นอนุภาพของท่านผมว่าท่านไม่ได้ยกนรกมาแต่เท่า,าบางทีอนุภาพของท่านทําให้เห็นใกล้ท่านถามว่าต้องการดูใครอันดับแรกบอกว่าต้องการดูบริเวณคอนนรกทั้งหมดก็เห็นบริเวณคอนนรกทั้งหมดมันกว้างใหญ่ไพศาลมองมาดูโลกมนุษย์ไปเปรียบเทียบอะไรไม่ได้เลย กับอาเวจีมหานรกโลกมนุษย์นี่มีปริมาณเท่าสักแหมนหนึ่งในส,สักพันล้านเท่ามั้งไม่ใช่หนึ่งในร้อยกว้างขวางมากฉะนั้นท่านทั้งหลายที่คิดว่าอาเวจีจะเต็มท่านจะไปอยู่ไม่ได้ไม่ต้องกลัว <c oughs> นรกในเวจีมหานรกที่อาจจกระทานผู้แปลนะไม่ใช่อาจจกถะทาจาร ที่พอเราสื้อมาอ่านเมื่อกี้ท่านผู้แปลแย่ครับบอกว่าเบียดเสียดยัดเยียกันนะไม่จริงเขาอยู่กันเป็นห้องห้องเหมือนก็ห้องนอนในโรงแรมไม่ปะไม่ปนกัน <c oughs> คนหนึ่งก็มีหนึ่งห้องนี้เท่าที่เอ็น แสงไฟที่นั่นละเอียดมากมีความร้อนจัดเด็กเทียเหล็กที่เป็นแพงสี่ด้านและข้างบนข้างหลางเป็นหกด้านด้วยกัน <c oughs> แสงแดงโชนจัดไฟละเอียดเหมือนกับไฟไอไฟที่ร้อนจัดสังเกตด,ดูเตาสูบเผาเรือ <c oughs> เผาเรือเวลาไฟที่เป็นเปลวไม่ร้อนจัดเวลาที่มันร้อนจัดจริงๆมันไม่มีเปลวละเอียด แต่ว่าไฟในวเวจีมหานรกที่มันละเอียดจริงกว่านั้นระดมบางแจ๋วไม่อากาศสัตว์ที่อยู่ในนั้นกระดูกแดงฉานสัตว์แต่ละคนสัตว์นรกแต่ละคนสูขออกตรึงขยับกายไม่ได้เลยไม่ใช่เล่มเดียวนะอย่างพระเทวทัตมันพุ่งลงมาจากเพนดานทะลุหัวตั้งแต่หัวทะลุตูดจนไปปักอยู่ข้างล่างปลายอยู่ข้างล่าง ไอ้ตัวหอ,อกปกอักยวงล่างปลายหอ,อกติดชูมบนแล้วปักจะข้างหน้าไปหางหลังปักจะข้างหลังไปหางหน้าปาักข้างซ้ายไปหงางขวาขวาไปหาซ้ายท่านยืนกลางแขนกลางขาเสียบหมดทั้งตัวดูแล้วไอ้หอ,อกนี่มันเกินกว่าสิบเล่มไม่ดูท่านโกกาลิกะมองดูถามว่าโกท่านโกกาลิกะคู่หูกับเทวทัตอยู่ตรงไหน ท่านก็ชีไปไปอยู่ห้องใกล้ๆก,กันกรดดูกแดงฉานนั่งในท่าที่พระบูตรบอกแล้วเมื่อกี้นี้มีหอกตรึงหมดทุกทุรยะการขยับเขยืขย้อนไม่มีนรกกลุ่มนี้ไม่มีใครร้องแสดงว่ามีความสบ,บายมากที่ไม่ร้องเพราะอะไรเพราะหอกมันเสียบปากเขาไว้ขยับปากก็ไม่ได้โอโ้สบาย นี่เป็นอาการในเวจีมหานรกส่วนหนึ่งที่นำมาเล่าสู่ท่านฟังแล้วก็จะเรื่องอต่างๆมาเล่าสู่ท่านฟังตามพระบาลีแล้วก็เทียบกับที่เห็นมาผมเม่คนอยากรู้อยากเห็นแต่ก็รู้อยู่แล้ว <c oughs> ถ้าท่านย้อนเข้ามาหาถามว่าบาปการรมอะไรของพระเทวทัตกับท่านรบกโกกาลิกะก็ต้องของบอกว่าพระเทวทัต บาทยอธยานต้องการความยิ่งใหญ่ในระพศาสนาในความทะเยอทะยานของจิตที่ตัวเองมันเลวแต่ว่าคิดว่าดีเนี่ยอย่างเทวทัตเทวทัตปราศจากความกตัญญูรู้คุณในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเห็นว่าพระพุทธเจ้าใจดีและท่านนองตนว่าตนนี้ก็เป็นลูกของลุงพระพุทธเจ้าเป็นพี่ด้วยแล้วก็เป็นพี่ของว่าน,นางพิมพาซึ่งเป็นมเหสีของสมเด็จพระจินสีสมัยเป็นครวัตเมื่อบวชเข้ามาแล้วได้พิญญาสมาบัติหอเหินในอากาศในนิมิตกายได้ก็เกิดความกำเริบอยากจะปกครองสง ไปขออนิญาตพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตก็โกรธความจริงไม่ได้ดูตัวตัวได้แค่พิญญาสมาบัติซึ่งเป็นโลกีพระชันดีซึ่งอากาศสาวกทั้งสองพระหัน์ก็ยังมีมากการที่ยาวหมูป่าเข้าไปปกครองอจะสีมันจะเหมาะสมกันเพียงใดแต่เทวทัตไม่รู้สึกตัว ต่อมาก็หาทางกลัง่งแกล้งพระพุทธเจ้าจ้างนายขมังธนูเข้าไปยิงพระพุทธเจา้าแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงโปรดให้ในายขมังธนูพวกนั้นเป็นประสูนดาสีทาคานาคาดหังกันไปบ้างต่อมากลิ้งหินให้ทับพระพุทธเจ้าบังเอิญเศษหินแตกแล้วไปกระทบรถนานพระบาทพระพุทธเจ้าหลบโรหิต หลังจากนั้นมาก็ปล่อยช้างนาลาคิลีให้แทงพระพุทธเจ้าแต่พระอนนก็นิ้วชี้ยันหน้าไว้ท้ายช้างตูดจ้ำดินทำมันอันตรายพระพุทธเจ้าไม่ได้ต่อจากนั้นก็ทํากรรมใหญ่คือสงเพศทําสงที่อยู่ร่วมกันให้แตกความสามัคคีกันเป็นสองพวก <c oughs> จนกระทั่งไม่สามารถจะลงสังฆกรรมร่วมกันได้ ่านบาวกรรมนี้เป็นกรรมหนักที่สุดที่ปเทวทัตักพระโกกาลิกาธรรมเป็นอันว่าะเทวทัตธรรมกรรมหนักมากจนกระทั่งโทณีไม่สามารถจะส่งไว้ได้แยกลงอเวจียังไม่ทันตาย <c oughs> สำหรับพระโกกาลิกานั้นมาตายแล้วจึงลงอเวจีมหานรกนี่เล่าให้กันฟังคร่า,ราวๆย่อๆ จะได้จําง่ายๆเอาเรื่องราวละเอียดมาเล่าสู่กันฟังนะมันจําไม่ไหวจําต้นได้ก็ลืมปลายจําปลายได้ก็ลืมต้นรวมความว่าคนที่ยานลงอเวจีมหานรกก็เป็นคนที่ไม่รู้จักความคําว่าดีคําว่าดีในด้านศีลด้านธรรมคนประเภทนี้ไม่รู้จัก รู้จักอย่างเดียวคือความเมาในหน้าที่ความเมาในศักดิ์ศรีความเมาในอำนาจเมาในความไม่รู้คุณคนเมาในการทำอกุศลโดยไม่ว่างไม่เว้นไม่สามารถจะเปร่องตนใ้เข้าถึงความดีได้ในที่สุดก็ต้องมาลงอเวจีมหานรกสำหรับเรื่องอเวจีนี้บุคคลที่ลงมีตัวอย่างมากแต่ว่าุมอื่นไม่เคอยจะมี ในวันหลังจะนำมาคุยฟังต่อไปว่าใครบ้างอันดับแรกก็ควรจะพวกพระมาไล่ฟังก่อนสำหรับวันนี้ท่านสาวกข้อองค์สมเด็จพระชินวนวรเรื่องตอนต้นก่อนที่จะสอนเพื่อกรรมฐา,านมองดูเวลาก็หมดสแล้วก็ต้องขอหยุดก่อนเพราะความสุขสวัสดพิพิพนะัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ทุกท่านผู้รับฟังสวัสดี